เราติดตามสถานการณ์ในบังกลาเทศกันอย่างต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่มีการประท้วงของกลุ่มนักศึกษาที่ไม่พอใจเรื่องของโควต้าในการจัดสรรงานให้กับกลุ่มของลูกทหารผ่านศึกนะคะ การประท้วงกลายเป็นเหตุจลาจล ซึ่งทางรัฐบาลเองก็มีการปราบปรามอย่างรุนแรงมีผู้เสียชีวิตก่อนหน้านี้มีการบังคับใช้เคอร์ฟิวด้วย แต่ว่าล่าสุดนี้หลังจากที่มีการผ่อนคลายเรื่องของเคอร์ฟิวนะคะ ธุรกิจต่างๆในเมืองหลวงตอนนี้ก็กลับมาให้บริการอีกครั้งหนึ่งได้แล้วนะคะลองไปดูบรรยากาศกันนะคะ ที่กรุงธากาเมืองหลวงของบังกลาเทศ มีรายงานบอกว่าเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติ โดยบรรดาธุรกิจต่างๆ เริ่มกลับมาฟื้นตัวหลังจากที่ปลายสัปดาห์ที่แล้ว มีเหตุปะทะรุนแรงระหว่างเจ้าหน้าที่ปราบจลาจลและกลุ่มนักศึกษาที่ออกมาประท้วงต่อต้านระบบโควต้าจัดสรรตำแหน่งงานภาครัฐ ให้กับบรรดาลูกหลานทหารผ่านศึก พ่อค้าในเมืองหลวงบังกลาเทศบอกอย่างนี้ค่ะว่าหลังจากที่รัฐบาลได้ผ่อนปรนเคอร์ฟิวที่ก่อนหน้านี้ได้ประกาศเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์ ตอนนี้ผู้คนจำนวนมาก กลับออกมาจับจ่ายใช้สอยที่ร้านของเขาจนแน่นขนาดเหมือนเดิมแล้วค่ะ
সকালে যারা দোকান খুলছে, আমরা আমরা তো আসছি দেরিতে, তো এসে দেখি কি বাজার একবারে নীরব। আর দুপুরের পরে আজান দেওয়ার পরের থেকে মনে করেন মৌমাছির মতন বেড়া দিয়ে লাগছে কাস্টমার।
สำหรับบังกลาเทศนะคะ ตกอยู่ภายใต้ความโกลาหลจากการประท้วงของกลุ่มนักศึกษาเพื่อต่อต้านระบบโควต้าจัดสรรตำแหน่งงานภาครัฐ โดยเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทำให้ล่าสุดศาลสูงสุดบังกลาเทศ มีคำวินิจฉัยให้ลดโควต้าตำแหน่งงานภาครัฐที่สงวนไว้ให้กับครอบครัวทหารผ่านศึกแล้ว ตามคำสั่งของศาลสูงสุดระบุเอาไว้ว่า ให้ตำแหน่งงานภาครัฐ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นการรับสมัครโดยพิจารณาจากคุณสมบัติและการสอบ นี่จึงทำให้ตำแหน่งงานที่สงวนไว้ให้กับครอบครัวของทหารผ่านศึกในสงครามประกาศเอกราชจากปากีสถาน เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหลือเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้โควต้าระบุไว้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
খানকি মানকির বলো না।